สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ออยนี่เลยจะพาเพื่อนๆมาดูค่ะ ที่เพื่อนเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าเป็นผักอะไร อันนี้ก็คือผักโมโรเฮยะนะคะ ผักโมโรเฮยะก็จะเป็นผักที่ปลูกได้ในฤดูร้อนของญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็จะปลูกได้แค่สามเดือน แต่ที่เมืองไทยที่เราปลูกได้กันทั้งปีเลยนะคะ ผักโมโรเฮยะนะคะมาจากประเทศอียิปต์นะคะ จริงๆไม่ได้มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นผักที่คนญี่ปุ่นเขาทำการทดลองวิจัยมาแล้วก็พบว่าเป็นผักที่มีคุณค่าทางสารอาหารสูงมากๆเลยนะคะ ก็เลยเป็นผักที่คนนิยมรับประทานกันมากนะคะ ในช่วงฤดูร้อนถ้าเพื่อนสังเกตเห็นนะคะ ผักโมโรเฮยะที่แม่ออยยืนเทียบอยู่เนี่ยก็จะสูงอยู่ประมาณเกือบสองเมตรเลยค่ะ เป็นผักที่แม่ออยปลูกอยู่ประมาณห้าเดือน สี่ถึงห้าเดือนแล้วนะคะ จะสังเกตว่าเขาออกฝักแล้ว เดี๋ยวแม่ออยก็จะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกันค่ะเมื่อก่อนเข้าใจนะคะว่าโมโรเฮยะเป็นผักที่ไม่น่าจะต้นโตขนาดนี้ แม่ออยปลูกไว้แค่สองต้นเท่านั้นเอง อันนี้เป็นผักแค่ปลูกไว้แค่สองต้นนะคะ ก็ค่อนข้างจะโตแล้วก็ใหญ่มาก วันนี้แม่ออยจะมาเก็บผักโมโรเฮยะแล้วค่ะ และจะพาเพื่อนๆไปดูว่าผักโมโรเฮยะจริงๆแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็คนญี่ปุ่นเขากินกันยังไงค่ะ
เริ่มต้นในการปลูกผักทุกชนิดนะคะ ก็คือการเตรียมดินค่ะ โมโรเฮยะจะขึ้นและเจริญเติบโตได้ดี ในดินร่วนปนทรายจนถึงดินร่วนเหนียวนะคะ สามารถระบายน้ำได้ดี ไม่มีน้ำขัง ก่อนปลูกนะคะ ให้ผสมดินด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักทิ้งเอาไว้สัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการเตรียมดินก็คือ เนื่องจากผักโมโรเฮยะเป็นผักที่มีอายุการเก็บเกี่ยวค่อนข้างนาน หกถึงเจ็ด เดือน เราอาจจะใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมเอาไว้ โดยจะขุดดินตรงกลางแปลงให้ลึกประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วใส่ปุ๋ยรองก้นหลุม กลบฝังดินเอาไว้ค่ะ ผักโมโรเฮยะจะได้เจริญเติบโต และให้ผลผลิตที่ดีตลอดช่วงอายุของการปลูก ผักโมโรเฮยะจะปลูกง่าย โตเร็ว ทนทานต่ออากาศร้อนแรงได้เป็นอย่างดี แค่หว่านเมล็ดในแปลง ในหลุมที่มีระยะห่างระหว่างต้น สี่สิบ เซนติเมตร วิธีง่ายๆในการเพาะต้นกล้า เราก็แค่หว่านเมล็ดลงในหลุมที่เราเตรียมเอาไว้ หลุมละ สี่ถึงห้า เมล็ด ต้นกล้าจะงอกภายใน สอง อาทิตย์ หรือเราจะทำการเพาะต้นกล้าในกระถางเพาะกล้า แล้วค่อยย้ายลงมาในแปลงก็ได้ ระหว่างที่ต้นกล้ายังเล็กอยู่นะคะ ให้ทำการรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้ขาดน้ำ โดยจะทำการรดน้ำวันละสองครั้ง และเมื่อต้นโตขึ้นแข็งแรงเพียงพอ เราค่อยลดการรดน้ำลงเหลือวันละครั้งก็พอค่ะ การให้ปุ๋ยและการบำรุงรักษานะคะ เราจะให้ปุ๋ยทุกๆ สองถึงสาม อาทิตย์ อาจเป็นปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยโบกาชิก็ได้ค่ะ ลักษณะของโมโรเฮยะนะคะ ดูเผินๆจะมีลักษณะคล้ายกับใบกะเพรา แต่จริงๆแล้วพืชชนิดนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกับปอกระเจาค่ะ ซึ่งจะมีชนิดทั้งฝักกลมและฝักยาว สำหรับผักโมโรเฮยะจะเป็นพันธุ์ปอกระเจาฝักยาว นิยมนำยอดอ่อนมาประกอบอาหารเพราะมีรสชาติหวาน ผักโมโรเฮยะจะเหมาะมากๆเลยสำหรับการปลูกเป็นพืชผักสวนครัวค่ะ ฤดูที่เหมาะสมสำหรับการปลูกผักชนิดนี้ก็คือช่วงพฤษภาคมถึงสิงหาคม ผักโมโรเฮยะนะคะจะมีลำต้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร แต่กิ่งมากไม่มีหนามนะคะ แล้วก็จะเติบโตเร็ว ยิ่งเราตัดแต่งกิ่งนะคะ ยอดใบอ่อนของโมโรเฮยะก็จะยิ่งแตกกิ่งออกมามากค่ะ ลักษณะพิเศษของโมโรเฮยะอย่างหนึ่งนะคะ ตรงใบของเขา เขาก็จะมีหนวดอยู่สองเส้น หรือลักษณะเหมือนเสาอากาศนะคะ สองอัน อยู่ตรงโคนของใบค่ะ การเก็บเกี่ยวนะคะ เราจะสามารถเริ่มเก็บเกี่ยวใบอ่อนได้เมื่อต้นโมโรเฮยะมีอายุประมาณ สอง เดือน หรือลำต้นมีขนาดประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร วิธีเก็บนะคะ อาจจะเก็บโดยใช้กรรไกรตัดจากยอดให้มีขนาดยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร หรือเราจะเก็บเฉพาะยอดอ่อนด้านบนเหมือนการเก็บชาก็ได้ค่ะ ในการเก็บนะคะ ก็จะมีข้อแนะนำนิดนึงค่ะ คือเมื่อลำต้นมีขนาด หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร ให้เราเก็บยอดอ่อนอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะช่วยทำให้ลำต้นแตกยอดยอดอ่อนออกมามากขึ้นและเยอะขึ้น ก็จะสามารถทำให้เรายืดอายุการเก็บเกี่ยวผักโมโรเฮยะได้นานมากขึ้นค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวฝักแก่นะคะ ที่ว่า จะมีเมล็ดอยู่ข้างในเราสามารถนำไปเพาะต่อได้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวฝักแก่นะคะ ที่ เมล็ดเขาจะอยู่ข้างในเยอะมากๆเลย แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ถ้านำไปเพาะก็จะขึ้นได้ง่ายมาก ก็อันนี้ก็เราก็ได้หลายต้นนะคะ อันนี้แค่นี้เอง ส่วนถ้าทานสดนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบนิยมเนี่ยนะคะ ทานยอดอ่อนเขา เพราะว่ายอดอ่อนเขาจะมีใยเส้นใยอาหารจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะ ใบยังไม่แข็งแล้วก็ยอดอ่อนเขาจะมีรสชาติหวานค่ะ ทานเป็นสลัดเลยก็ได้ หรือว่าจะนำมาลวกแล้วก็ ทานกับโชยุนะคะ คนญี่ปุ่นก็จะทานแบบนั้นกัน หรือเพื่อนๆจะเอามาผัด ผัดน้ำมันหอยหรือผัดกระเทียมอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ อร่อยดี
สำหรับใครนะคะที่รักสุขภาพนะคะแม่ออยก็อยากแนะนำผักโมโรเฮยะปลูกไว้ติดบ้านเลยค่ะ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และเส้นใยอาหาร นอกจากนี้นะคะจะมีสารอาหารประเภทเบต้าแคโรทีนมากกว่าผักโขมถึงสามเท่าเลยทีเดียว ชะลอความชรา สารต่อต้านมะเร็ง แก้โรคเบาหวาน ท้องผูก รักษาโรคลำไส้ และความดันโลหิตสูง และยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สวยงามอีกด้วยค่ะ
อันนี้นะคะนี่ก็เป็นใบโมโรเฮยะตรงยอดนะคะ ที่แม่อ๋อยเก็บมาวันนี้ ก็เนี่ยนะคะเป็นโมโรเฮยะที่แม่ออยเก็บได้ในวันนี้ อย่างโมโรเฮยะนะคะเป็นผักที่ปลูกง่ายแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้จนถึง หกถึงแปด เดือนเลยนะคะ อายุการเพาะปลูกของเขาต่อรอบเนี่ยก็คือได้จนถึง แปด เดือน หลังจากนั้นเขาก็จะมีฝักเล็กๆออกมา ฝักที่มันแก่เป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็สามารถนำเมล็ดพันธุ์ตัวนั้นนะคะ ซึ่งจะมีอยู่เยอะมากๆเลยนำไปเพาะพันธุ์ต่อได้เลยนะคะ ตอนก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆลองไปหามาปลูกกันดูค่ะ ประเทศไทยนะคะ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเลย อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่อ๋อยเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ